เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศไทย ในมุมมองที่หลายๆ คนอาจไม่ค่อยได้สังเกตมาก่อน นั่นก็คือความสามารถในการเปิดรับและเฉลิมฉลองวัฒนธรรมจากทั่วโลกได้อย่างเต็มที่ แต่ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ได้อย่างชัดเจน ข้อสังเกตวันนี้มาจากผู้ใช้โซเชียลจีนอย่างคุณแม็กซ์ใจไทกัวเจียวจงเหวิน ซึ่งเธอเป็นคุณครูสอนภาษาจีนอยู่ในประเทศไทยนะคะ เธอได้ทำคลิปความยาวเกือบ สาม นาที เนื้อหาแปลประมาณว่า ความเปิดกว้างทางวัฒนธรรมของประเทศไทยนั้น พูดตรงๆคือน่าประทับใจมาก เอาเป็นว่าไม่มีเทศกาลไหนในโลกที่คุณจะรู้สึกเหงาได้ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตะวันตกอย่างคริสต์มาส หรือเทศกาลต่างๆของจีนอย่างเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ รวมถึงเทศกาลโคมไฟ หรือแม้กระทั่งเทศกาลเล็กๆจากญี่ปุ่นและเกาหลี ก็ได้รับการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเช่นกัน ที่โรงเรียนของเรา คุณครูและนักเรียนต่างก็ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลวัฒนธรรมจีน เทศกาลคริสต์มาสหลากหลายรูปแบบ งานคอสเพลย์ต่างๆก็ด้วย ยกตัวอย่างเทศกาลตรุษจีน คนไทยมักจะเชิญคณะเชิดสิงโตและมังกรมาแสดง แถมยังเชิญเหล่าดาราชั้นนำของประเทศไทยมาร่วมงานให้เราได้ดูแบบฟรีๆด้วย ในช่วงนั้นหลายๆคนจะใส่เสื้อผ้าสีแดง หรือใส่ชุดกี่เพ้าและฮั่นฝู บรรดาดาราที่มาก็จะร้องเพลงจีนและกล่าวอวยพรเป็นภาษาจีนด้วย บอกตรงๆว่าการได้เห็นวัฒนธรรมของตัวเองตั้งตระหง่านอยู่ต่างแดนแบบนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกตื้นตันจนอยากจะร้องไห้เลย และไม่ได้จัดแค่ตามสังคมนะ แต่ตามโรงเรียนต่างๆ ก็มีเทศกาลทางวัฒนธรรมมากมายเหมือนกัน เช่นโรงเรียนของเราก็มักจัดเทศกาลวัฒนธรรมจีน ที่เด็กๆต่างพากันใส่ชุดกี่เพ้าและฮั่นฝู มาร่วมทำการแสดงและรำแบบจีนด้วย ฉันอยู่ที่นี่มานานจนรู้สึกได้ว่าคนไทยชอบวัฒนธรรมจีนมากๆ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ชอบเพียงแค่วัฒนธรรมจีนเท่านั้นนะ พวกเขาเปิดกว้างกับทุกวัฒนธรรมเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุด เพราะแม้ว่าจะเป็นเทศกาลอะไร คุณก็สามารถเห็นดาราชื่อดังของไทยได้แบบฟรีๆ พวกเขามาปรากฏตัวให้เห็นแทบทุกเทศกาล และฉันเองก็เจอมาหลายครั้งแล้ว โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย เมื่อตอนที่เทศกาลตรุษจีนผ่านมาได้เพียงแค่สองวัน คนไทยก็ไม่หยุดพักนะ แต่พวกเขาจัดงานเทศกาลวัฒนธรรมญี่ปุ่นต่อทันที แม้จะดูเหมือนจัดกันเล่นๆ แต่จริงๆ พวกเขาก็จัดทุกปีเลยนะ แถมยังเชิญบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นมาแสดงให้ดูฟรีในห้างสรรพสินค้าด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศที่เน้นการท่องเที่ยว จึงมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและผู้คนสัญจรค่อนข้างสูง จึงไม่แปลกที่วัฒนธรรมทางสังคมจะพัฒนาไปได้ถึงขั้นนี้ ถ้าคุณต้องการแค่ความสนุกและเพลิดเพลิน ประสบการณ์ในประเทศไทยถือว่าดีมากๆ ที่สำคัญเลยคือ แม้จะมีการจัดงานเฉลิมฉลอง แต่ประเทศไทยก็ไม่ได้ทำในลักษณะยึดครองวัฒนธรรม เน้นสนุกก็คือสนุก ของจีนก็คือของจีน ของญี่ปุ่นก็คือของญี่ปุ่น และความตระหนักในข้อนี้ของประเทศไทยก็ถือว่าดีมากๆเลย และเจ้าของโพสต์เธอก็ได้ไปตั้งแคปชั่นประกอบคลิปว่าทำไมประเทศไทยถึงมีการเปิดกว้างทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นขนาดนี้ ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม พวกเราควรหาจุดสมดุลอย่างไรให้เหมาะสม นี่เป็นคำถามที่ควรค่าแก่การคบคิดมากนะ ประเทศไทยเปิดรับวัฒนธรรมทุกประเภทอย่างไม่จำกัด แต่ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตนเองเอาไว้ได้ ในมุมนี้อาจมีหลายสิ่งที่พวกเราควรเรียนรู้จากประเทศไทย โอ้โห เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ยาวมากๆ และใต้โพสต์ของเธอก็มีคนมาลงความคิดเห็นกันไว้ไม่น้อยเลย เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า คนไทยแค่อยากสนุก ไม่ได้สนว่าเทศกาลไหน แต่ความสุขต้องมาก่อน คอมเมนต์ต่อไป พวกเขามีความสุขอย่างแท้จริงจากก้นบึ้งของหัวใจเลย ตราบใดที่พวกเขามีความสุข นั่นก็คือสิ่งสำคัญที่สุด ฉันอิจฉาพวกเขาจัง คอมเมนต์ต่อไปนะคะ พ่อฉันบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่หมกมุ่นอยู่กับความบันเทิง ดูท่าจะเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย คนต่อไป ในจีนน่ะ ถ้าฉลองเทศกาลของต่างประเทศ ก็จะถูกมองว่าเป็นการหลงไหลและประจบต่างชาติ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ใช่ แค่ชมว่าสินค้าญี่ปุ่นสวยจังเลย ก็จะโดนด่าหาว่าไม่รักชาติแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะคะ อย่าเหมารวมกันไปเลย คนไทยน่ะ พวกเขาแค่ฉลองเพราะเป็นเทศกาลเท่านั้น จีนยุคใหม่ของเราก็เพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่นานนี้เอง เทศกาลดั้งเดิมหลายอย่างของเราก็หายไปหมดแล้ว อีกอย่างตอนนี้ต่างชาติขโมยวัฒนธรรมของเราอยู่ทุกวัน แต่พวกเรากลับไม่เห็นคุณค่าของมันเองเลย คอมเมนต์ต่อไป พวกเขาสนุกสนานกับการฉลองเทศกาลต่างๆ แถมยังสืบทอดเทศกาลดั้งเดิมของตัวเองได้ดี บรรยากาศงานเทศกาลก็คึกคัก มีแค่ในประเทศเรานี่แหละที่กลัวจะถูกมองว่าหลงไหลต่างชาติ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ฉันรู้สึกจริงๆนะว่าประเทศไทยเขามีความสุขกันมากเลย เมื่อก่อนนี้ฉันก็เลยชอบไปเที่ยวที่นั่นมากๆ ลูกพี่ลูกน้องของฉันยังไปซื้อบ้านอยู่ที่ประเทศไทยเลย แล้วก็มีคนมาถามว่า ไม่ใช่ว่าประเทศไทยมีกฎหมายห้ามชาวต่างชาติซื้อบ้านหรอกหรอ ต้องไปเปิดบริษัทหรือทำอะไรสักอย่างถึงจะซื้อได้ เจ้าของคอมเมนต์เมื่อกี้ก็กลับมาตอบว่า แต่ไม่ได้ห้ามซื้อคอนโดนี่ แถมคอนโดยังได้เป็นกรรมสิทธิ์ถาวรด้วยนะ คนต่อไปนะคะ เพราะแบบนี้ไง บรรยากาศการตามกรี๊ดดาราในประเทศไทยถึงดีมากๆ แฟนคลับก็สุภาพ ดาราก็เป็นกันเอง ฉันรู้สึกเหมือนมีเพื่อนคุยจริงๆเลย คนต่อไปก็แอบแซะว่า วงการบันเทิงในประเทศจีน พวกคุณจะทำตัวสูงส่งไปเพื่ออะไรเนี่ย คนต่อไป มีเทศกาลเยอะขนาดนี้ แปลว่าพวกเขาเฉลิมฉลองกันอยู่ตลอดเลยเหรอ คนต่อไปนะคะ บรรยากาศงานเทศกาลในประเทศของเรานับวันยิ่งจืดชืด แค่ไม่ทำงานล่วงเวลาหรือเรียนชดเชยก็ดีมากแล้ว คอมเมนต์ต่อไป การที่ประเทศของเขาเน้นการท่องเที่ยว มันก็น่าจะเกี่ยวอยู่บ้างนะ คนสุดท้ายก็บอกว่า ฉันไม่ได้อิจฉาที่พวกเขาฉลองเทศกาลต่างชาติได้ แต่ฉันอิจฉาที่คนของเขาให้ความสำคัญและสืบทอดวัฒนธรรมของตัวเองได้ดีมากๆ ถ้าพวกเรายังไม่ให้ความสำคัญ วัฒนธรรมของพวกเราก็จะโดนพวกกิมจิขโมยไปหมด ไม่จำเป็นต้องรีบไปฉลองเทศกาลของคนอื่นหรอก ควรรักษาของตัวเองให้ดีซะก่อน ตอนนี้พอพูดถึงคริสต์มาสทุกคนก็รู้ว่าเป็นของอเมริกา แต่พอพูดถึงตรุษจีน เทศกาลเรือมังกร ฮั่นฝู การทำกระดาษ ต่างชาติกลับลังเลว่ามันเป็นของใคร เพราะอะไรกันนะ เจ้าพวกกิมจิเอาไปโปรโมททั่วโลกแล้ว เรื่องแบบนี้พวกเขาก็ตือรือร้นกว่าพวกเราเสียอีก เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์คนจีน หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในมุมมองของเขาทั้งเรื่องในไทยและเรื่องในจีน แอดก็เพิ่งรู้จากบรรดาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ถ้าพูดถึงความม่วนจอย ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไร คนไทยก็จอยอยู่แล้ว อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการนั่งเครียดละนะ และทุกคนล่ะคะ คิดว่าคำถามของเจ้าของโพสต์ควรตอบว่าอะไรดี คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า